อ๋อโดนเตะมาจำมาแล้วที
เออเออ เพิ่งมาถึงเหรอ
เลย
โอ้แล้วเอา โอ้โหเตะมาอีกต่างหากอย่างนี้มันก็บ้าเลย
ก็ช่วยไม่ได้เอง
ไซส์
เออ
ยี่สิบเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสู้คนคนนั้นไม่ได้
อ๋อ
เหรอ
อัด
ครับผม
อัดนานแล้วเนี่ย
แล้วลุงลงมา
อะโอ้โหทุบใหญ่ไปกับพีทอีกแล้ว
ขึ้นสักที
จะรีบเลยรีบเลย
เกียดรอแล้วตัวใหญ่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขี้เกียจรอแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เจ็ดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เดี๋ยว ไปอีก ยัง
ตีน้ำหน่อยไหมตาใหญ่
ขาด
ตาใหญ่ลองถือ เจ็บขึ้นมาถือเหรอ
โอ้น่ามันใส่วะ
ขับเลยไงพี่เจบอกกิโลนึงผมก็เอ๊ะตรงนั้นมันมีบ่อปลาเลยผมน่าจะเป็นตรงนั้นแน่เลย
ทุกคนอัด
โชกุนหลบนะ
อัดจนเหนื่อย
มาแล้ว
โอ้ยมาแล้ว
โอ้ย
โอ้ย้
อุ ย
ตัวใหญ่มากเลย
เจ๊
ครับ
แมวฟ้า
คลิปเลยใช้คลิปเลยครับ
อุ้ย
เอารถมา ถ่ายรูปหน่อย เออไปจับอย่างนั้นดิ
จับเงี้ยงจะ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 จับเงี้ยงมา
ปล่อยมันดิปล่อยอย่างนั้นปล่อย
กติกาต่อไปต้องลงในน้ำนะครับถ่าย
เฮ้ยหลุดแล้ว
ต้องต้องไปอุ้มในน้ำใช่ป่ะ
รูปครับ
เอาพี่
ต้องลงไปอุ้มในน้ำใช่ป่ะ
คุณบิ๊กมาอุ้มมา
โอ้
เอาไปถ่ายไปไว้
โอ้
ถ่ายดิ
เอาครีม
เอา
เฮ้ย
ไปไว้ไหม
น้องน้องถ่ายเลยน้องถ่ายเลย
อ่ะ ไปมามาถ่ายไว้
เร็ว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 
โอ้โหให้รีบลงเร็ว
เอาไปถ่ายดิ นั่งถ่ายดิ
โอ้โห
เออ